สำหรับคลิปนี้จิ๊บก็จะมาสอนทุกคนหา background สวยๆ สังเกตไหม เขาก็จะมีเหมือนกับพาดหัว แล้วก็จะมี background ด้านหลัง เห็นป่ะที่มันสวยๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแล้วมันหาจากไหนแล้วทำยังไง ก่อนอื่นก็ต้องเข้ามาที่แอป kinemaster จิ้มเข้าไป ทีนี้มากดปุ่มบวกตรงนี้ หลังจากนั้นเมื่อกี้เราตัด สิบหกต่อเก้า เป็นแนวนอน ถูกไหมตอนนี้เนี่ยการที่เราจะทำวิดีโอใส่ลงไปใน Facebook Facebook เนี่ยมันก็คือต้อง หนึ่งต่อหนึ่ง ก็มาเลือก หนึ่งต่อหนึ่ง กด หนึ่งต่อหนึ่ง เข้าไป เราก็จะเจอเห็นไหมคะหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสละ ก็มาเลือกนะตรงมีเดียจิ้มเข้าไป หลังจากนั้นทุกคนจะสังเกตไหมมันจะมีคำว่าพื้นหลังจิ้มเข้าไปเลยตัวนี้แหละเป็นพื้นหลังภาพที่มันติดมากับโปรแกรมของวิดีโอด้วย เราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะว่าเออจะเอา background แบบไหนเป็นพื้นหลังที่เราเห็นเขาพาดหัวกันเห็นไหมสวยๆ แต่ว่ามันจะมีอีกแอปแอปหนึ่งที่มันพาดหัวสวยกว่านี้นะคะ background มันจะสวยกว่านี้ อันนี้มันเป็น background พื้นๆ ทีนี้หาจากไหนล่ะ อ่ะโอเค ก็ออกมาก่อนกดออกมา เข้ามาที่ตรงนี้ ให้คุณเข้าไปโหลดแอป แอปตัวนี้ถ้าเป็นของ Android ก็ไปโหลดที่ Play Store ถ้าเป็นของ iPhone ก็ไปโหลดที่ iOS นะ มันชื่อ Pinterest นี่ตัวนี้ Pinterest พอโหลดมาได้แล้วนะคะ ก็เนี่ยจิ้มเข้าไปที่แอปตัวนี้ปึ๊บ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นแว่นขยาย จิ้มเข้าไป ก็จะเจอแบบนี้ แล้วเราอยากได้สีไหนนะ พิมพ์ตรงนี้คำว่าค้นหาเห็นไหมอ่าสมมติว่าเราอยากได้สีดำ พิมพ์คำว่า black wallpaper อ่าหรือ black หรืออะไรก็ได้ แต่ทีนี้ทำยังไงให้มันดูสวยนะ ก็ดูแบบนี้ก็ได้ สมมติว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยเราใส่เสื้อสีอะไร สมมติตอนนี้จิ๊บใส่เสื้อสีออกฟ้าๆขาวๆใช่ไหมคะ พื้นหลังเนี่ยมันก็ควรจะเป็นไม่สีฟ้าก็อาจจะเป็นสีพื้นด้านหลังก็ได้ อาจจะออกสีน้ำตาลหรือสีดำก็ได้ มันถึงจะดู match กับวิดีโอของคุณเอง สมมติว่าเราโหลดอะไรดีโหลดสีสีออกฟ้าๆหน่อย ก็คีย์คำว่า blue b l u e อ่า blue ก็คือสี background อ่ะ background ขึ้นละ blue background เห็นไหม ทุกคนสังเกตไหมมันก็จะขึ้น background สวยๆ เราก็ไปเลือกเอานะว่าจะเอา background ไหนให้มันสวยเหมาะกับคลิปวิดีโอที่เราทำอ่ะสมมติจิ๊บเลือกสีฟ้านี้ละกัน สมมตินะเป็นตัวนี้ จิ๊บก็จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดก็คือนี่จิ้มสามจุด แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดรูปอ่ะเห็นไหมมันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดรูปแล้ว ทีนี้เราจะไปดูยังไงนะคะ เราก็จริงๆเวลาดาวน์โหลดแล้วนะ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน kinemaster เลย ก็เข้าไปที่ kinemaster เลย โอเค ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็เลือกเหมือนเดิม หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อน อ่ะ พอมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้ว แล้วเราจะเอา background เมื่อสักครู่ที่เราโหลดมาจาก Pinterest ใช่ไหม ก็มาจิ้มตรง Media อ่า เห็นไหม มันจะมาอยู่ในนี้ละ เราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้เลย เลือก background ตัวนี้มา ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ติ๊กถูก จะเห็นหน้าตามันละ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราได้ background มาสังเกตไหมว่า background มันจะไม่เต็ม มันจะมีขอบข้างๆนี้ที่มันยังเหลืออยู่ เราก็ต้องทำตัวพื้นหลังอันนี้ให้มันเต็ม อันดับแรกเลย ก็เหมือนเดิมเลื่อนมาก่อน เลื่อนมันให้ตรงนี้มาอยู่ในตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก่อน เสร็จปุ๊บก็เอานิ้วนะ จิ้มเข้าไปให้มันเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม หลังจากนั้นไปเลือกตรงนี้ เห็นปะที่มันมีสี่เหลี่ยมสองอัน ตรงนี้จิ้มเข้าไปเลย ก็จะเจอละหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ทำยังไงล่ะที่จะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันมาเต็มหน้าจอตรงนี้เลย เราก็คือทำการขยาย ถ้าเป็นมือถือก็ขยาย ก็ขยายแบบนี้ อ่า เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นละว่ามันก็จะเริ่มเต็มหน้าจอ พอเราขยายเสร็จให้เรามาล็อก คือกดเท่ากับตรงนี้ล็อกไว้ ล็อกเพื่อไม่ให้ภาพเนี่ยมันเคลื่อนไปไหน ก็กดปุ๊บ เห็นไหมเวลาล็อกปุ๊บมันก็จะเป็นแดงๆขึ้นแบบนี้ แล้วก็ติ๊กถูก อ่ะ ติ๊กถูก โอเค พอเราลองเลื่อนดูนะ เห็นปะ ภาพมันก็ล็อกแล้วมันไม่ได้ไปไหน หลังจากนั้นพอเราได้ background หรือพื้นหลังสวยๆแล้วนะคะ เราก็เพิ่มวิดีโอที่เรา export ออกมาแล้วอะโดยที่กดตรงนี้ layer จิ้มเข้าไป แล้วก็ให้จิ้มตรงคำว่า media ตรงนี้ ปุ๊บก็จะเจอคำว่า export เห็นปะ จิ้มไป ก็จะเจอไฟล์วิดีโอที่เรารันมา เอาไฟล์วิดีโอนั้นเข้ามา แล้วก็ขยาย ขยายวิดีโอยังไง เห็นตรงนี้ไหมลูกศร นะคะ ก็ดึงมัน เพื่อขยาย เห็นปะ เห็นไหมคะ ทุกคนก็จะสังเกตว่าหัวตรงนี้มันก็จะแมทกับสีเสื้อเรา พอเราได้อย่างนี้แล้วทำยังไงต่อ ก็ไปจิ้มถูก จิ้มถูกแล้วสังเกตไหมว่าตรงนี้มันยังไม่เต็ม เอานิ้วนะจิ้มไปที่ พื้นหลัง เสร็จแล้วเราก็เลื่อนอะเลื่อนขยายให้มันกว้างขึ้นนะคะเลื่อนไปให้พอดีให้สุดวิดีโอของเรา โอเค อันนี้สุดยัง ถ้าไม่แน่ใจว่าสุดไม่สุดขยายมันอีก อันนี้เห็นไหมมันก็จะเลย ตรงนี้มันจะเลยวิดีโอเราไปนิดนึง เราก็เลื่อนมาหน่อย โอเค อ่า ได้ละ แล้วเราก็เลื่อนกลับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิม เห็นไหมคะ ภาพมันก็จะสวย แล้วก็ดูดีด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเลือก background ให้มัน match นะคะ หรือให้มันเข้ากับวิดีโอของเรา โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า